สวัสดีครับ ผมเซลเติ้ลนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปนะครับ BYD ทุกคันเราจะได้แพ็กเกจ REVER CARE นะครับ ก็คือการเช็คระยะนะครับ ฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่ไปด้วยติดรถนะครับ ครั้งแรกที่เราต้องเข้าศูนย์ก็คือ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ แต่ในสำหรับรถใหม่นะครับ เราจะมีการ run-in สาม เดือนหรือว่า ห้าพัน กิโลแรกนะครับ ก็นำรถเข้ามาเช็คไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่เลย ลูกค้าสามารถโทรนัดหมายล่วงหน้านะครับ สัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เพื่อให้ช่างนะครับ เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ จะได้ไม่เสียเวลารอของลูกค้าด้วยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุด service นะครับ บริการลูกค้าแล้วก็มีห้องรับรองนะครับสำหรับลูกค้าที่นำรถเข้ามา service แล้วก็ติดต่อที่จุด service ได้เลย เดี๋ยวจะมีน้อง เอส เอ นะครับคอยต้อนรับแล้วก็ให้บริการลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็ห้องรับรองเรามีเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ขนมไว้รอต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็ในจุดที่สองครับจะเป็นศูนย์สีและตัวถังนะครับสำหรับลูกค้าที่แจ้งเคลมประกันภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิริยะทิพยะหรือซันเดย์นะครับที่แถมไปให้ลูกค้านะครับ ก็สามารถเข้าศูนย์ที่นี่ได้เลยนะครับ หลังจากที่ลูกค้าแจ้งเคลมไปเรียบร้อยได้ใบเคลมนะครับ ลูกค้านำใบเคลมแล้วก็รถเนี่ยเข้ามาที่อู่สีเราได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจเช็ค แล้วก็เสนอราคาซ่อมอะไหล่ให้ประกันอนุมัติแล้วก็ค่อยเอานำรถเข้ามาจอดซ่อมนะครับ ในส่วนของศูนย์ซ่อมนะครับ เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็ฝ่ายขายและก็ศูนย์บริการ service นะครับ เราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเช่นกันครับ ลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาชมรถและทดลองขับนะครับ ยังไงติดต่อที่ปรึกษาการขายนะครับ หรือว่าโทรหาเติ้ลก่อนเข้ามาก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
We're far. We're far. We're far. I will stay down, down, long gone. I will stay down, down, long gone.